สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้มาแนะนำรถเก๋งเข้าใหม่นะคะตัวนี้นะคะเป็น Honda City นะคะตัว V นะคะลูกค้าปี สองพันสิบสาม นะคะราคานะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ นะคะด้านหน้านะคะใส่สเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกนะคะ แม็กเดิม นะคะแม็กเดิมโรงงาน นะคะตัวนี้เป็นสีขาวนะคะที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะมือจับโครเมียมนะคะรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะเมื่อเช้านี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้ตัวนี้นะคะหาในแบรนด์ของ Honda City อยู่นะคะขอให้นึกถึงรถคันนี้ได้เลย นะคะเป็นรถเดิมๆนะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราดูภายในกันสักนิดนึงนะคะเราให้เห็นรถเดิมๆกันเลยนะคะลูกค้า นะคะเดี๋ยวภายในนะคะเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ เราเปลี่ยนเบาะหนังให้นะคะ อ่ะ นะคะเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเปลี่ยนเบาะหนังให้รอบคันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถนะคะ Honda City นะคะตัว V ตัวนี้นะคะ ติดต่อนะคะณได้เลยนะคะที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ แนะนำรถเข้าใหม่นะคะตัวนี้เลยนะคะ Honda City ตัว V ปี สิบสาม นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบเงื่อนไขในการออกรถรายละเอียดในการออกรถ รายได้เท่าไหร่ถึงจะได้รถคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่นะคะบอกเลยนะคะว่ารถน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเราแนะนำกันสดๆทุกวันนะคะ เครดิตดีฟรีดาวนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะคะเงินดาวขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะออกรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ อยากเข้ามาชมรถ นะคะมาดูรถนะคะแอด ไอ ดี ไลน์ ณเบอร์นี้ได้เลยนะคะ กดติดตาม YouTube นะคะกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะลูกค้าจะได้เห็นการรีวิวรถใหม่ๆของเราทุกวันนะคะ วันนี้นะคะณมาแนะนำรถน้องใหม่คันนี้นะคะที่เข้ามาใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบรถสไตล์แบบนี้ชื่นชอบแบบนี้นะคะทักมาได้เลยนะคะณยินดีให้คำแนะนำนะคะและคำปรึกษานะคะภายในจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะเบาะหนังทั้งหมดนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ารถจะสวยเท่แน่ๆนะคะอันนี้เราให้เห็นรถสภาพเดิมๆกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใด นะคะ ที่อยากได้รถนะคะอยากออกรถ นะคะ ไม่เข้าใจเงื่อนไข ไม่เข้าใจรายละเอียด นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะณยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ วันนี้นะคะมารีวิวรถน้องใหม่คันนี้ให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวมาดูว่าช่วงบ่ายเราจะรีวิวคันไหนให้ลูกค้าได้เห็นอีกนะคะ วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ